สวัสดีครับ วันนี้กลับมาพบกันกับผมซันนี่นะครับไปติดตามข่าวสารของฟุตบอลที่ มีอัปเดตกันมาเหมือนเช่นเคยนะครับเริ่มที่ฟุตบอลโอลิมปิกก่อนไปอัปเดตกันสักเล็กน้อยนะครับตอนนี้หลังจากผ่านไป2 matchday นะครับ โอลิมปิกนั้นได้ฟุตบอลชายนะได้ทีมผ่านเข้ารอบไปแล้ว2ชาตินะครับก็คือสเปนกับญี่ปุ่นนะครับ2ทีมนี้ผ่านเข้ารอบไปแล้วครับด้วยการมี6คะแนนนะครับจาก2เกมก็ พอเก็บได้6คะแนนแล้วในกลุ่มมีผลเสมอเนี่ย จะเป็นการเข้ารอบอัตโนมัตินะของทีมได้6คะแนนนะครับสเปนกับญี่ปุ่น เข้าไปรอละแต่ว่ายังต้องการันตีแชมป์กลุ่มนะครับส่วนทีมที่ตกรอบไปแล้วตอนนี้มีทีมเดียวคืออุซเบกิสถานนะครับ ที่แพ้2เกมรวดนะครับ ทีนี้มาที่ข่าวย้ายทีมบ้างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอีกแล้วครับล่าสุดมีอัปเดตเกี่ยวกับมานูเอลอูกาเต้นะครับก็เป็นหนึ่งในกองกลางตัวเป้าหมายนะ มิดฟิลด์ตัวรับทีมชาติอุรุกวัยของเปเชครับล่าสุดรายงานจาก False Nine นะครับเขาบอกว่าแมนยู ตอนเนี้ยสามารถบรรลุข้อตกลงเรื่องของรายละเอียดส่วนตัวนะกับอูกาเต้ได้แล้วนะครับตัวนักเตะ say yes ตกลง มาร่วมทีมแมนยูแล้วแต่ว่าการเจรจากับเปแอสเชเนี่ยแหละครับที่มันยังไม่ได้บทสรุปนะคือปารีส ตามรายงานบอกว่าพยายามเรียกเงินก้อนใหญ่นะครับจากแมนยูไนเต็ดเป็นค่าตัวของอูกาเต้ครับส่วนแมนยู ข้อเสนอที่พยายามจะยื่นไปมันยังไม่ได้ตามความพึงพอใจของเปแอสเชนะครับ ทีนี้แมนยูเองก็ต้องมองหาแผนสำรองด้วยนะครับ สื่อเจ้าเดิมเขาบอกว่าแผนสำรองที่ว่านี้คือมอร์เทนยูมันนะครับเป็นกองกลางดีกรีทีมชาติเดนมาร์กนะที่คนที่ยิงไกลใส่อังกฤษในยูโรที่ผ่านมานั่นแหละ ยูมันนั้นเล่นให้กับสปอร์ติ้งลิสบอนนะครับแล้วก็ช่วงหลังผลงานดีนะผลงานดีกับทีมชาติด้วย เขาบอกแมนยูตอนนี้ถ้าไม่ได้อูกาเต้จะมาเอามอร์เทนยูมันคนนี้นี่แหละ นะครับ มาอีกหนึ่งเรื่องครับ ก็เป็นอดีตนักเตะของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอย่างดาบิดเดเคอานะครับผมว่าหลายๆคนอาจจะลืมเขาไปแล้ว ไม่ได้เล่นฟุตบอลมา12เดือนนะครับหลังจากที่หมดสัญญากับแมนยูเนี่ยซัมเมอร์ปีที่แล้วไม่มีสโมสรล่าสุดอาจจะมีแล้วนะครับ DKR เนี่ยตอนนี้ไปคุยกับเจนัวนะครับโอ้โหก็ถือว่าช็อกเหมือนกันนะ นี่เป็นรายงานจาก The Athletic ครับเขาบอก DKR ตอนนี้นะเจรจาเป็นเรื่องเป็นราวกับเจนัวแล้วนะครับเดี๋ยวรอดูว่าผลจะเป็นอย่างไร ก็เว้นว่างไปปีหนึ่งครับเดี๋ยวดูว่าจะลงเอยกับเจนัวในเซเรียอาหรือเปล่า นี่คือทั้งหมดที่นำมาฝากวันนี้แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้กลับมาติดตามกันได้ใหม่ครับสวัสดีครับ